ทุกคนวันนี้ฟ้าจะมารีวิวครีมหน้าฉ่ำของ Icon Face นะขอรีวิวหน่อยเหอะนี่ก็คือโดนป้ายยามาเหมือนกันนะคือใช้ดีจนอยากบอกต่อมากค่ะ เดี๋ยวมันเป็นยังไงฟ้าจะมาเล่าให้ฟังนะ
มาแกะกล่องกันเลยค่ะ ตัวนี้นะคะจะเป็นครีมหน้าฉ่ำ
ค่ะ
iCon Face Exo Cream Skin Perfection ค่ะ
ตัวนี้บอกเลยว่าน้องดีมากๆ ตัวนี้เขาจะเป็นครีมที่เหมาะสมกับคนที่มีสภาพผิวเหี่ยวย่นแก่ก่อนวัย มีผิวหน้าที่หย่อนคล้อย ซึ่งดิฉันก็เกือบจะติ๊กโดนทุกข้อแล้วค่ะทุกคนค่ะ เพราะตัวนี้นะคะเขามี
Exosome
เป็นตัวช่วยสำคัญมากๆ ที่จะทำให้ใบหน้าของเรานี่คือดูเด็กลงเยอะแบบมากๆเลย โดยการนำ
Exosome
จากปลาแซลมอนสายพันธุ์ King of Salmon ประเทศนอร์เวย์ผสานรวมกับไทเปปชนิดพิเศษค่ะ เพื่อนำพานะคะ
Exosome
วันนี้เข้าไปซ่อมแซมปัญหาที่เรามีได้อย่างตรงจุดเลยค่ะทุกคน เกิดเป็นนวัตกรรม Exotite เทคโนโลยีค่ะ ที่มีคุณสมบัติในการสร้างเซลล์ผิวใหม่นะคะ ลึกถึงระดับนาโนเซลล์เลยค่ะ และยังช่วยเพิ่มคอลลาเจนให้กับผิวของเราอีกด้วยค่ะทุกคนแต่สิ่งที่ฟ้าชอบมากๆเลยนะคะ ตัวเนื้อครีมของเขานะคะ ไม่เหนียวเหนอะหนะเลยค่ะ ทุกคนเป็นเนื้อครีมที่เข้มข้นมากๆ แต่มีความเบาบางมากๆเลยนะ พอทาแล้วนะคะ เนื้อครีมของเขานะคะ ซึมซับเข้าผิวทันทีเลยค่ะทาแล้วผิวหน้าดูเปล่งปลั่งมากๆ บอกเลยว่าจากผิวหน้าโทรมๆนะคะ ตอนนี้ก็คือดู glow ดูเปล่งปลั่งมากๆ ผิวหน้าคือดูสุขภาพดีมากๆเลยค่ะทุกคน เป็นครีมหน้าฉ่ำที่สมฉายาของเขาจริง ๆ เลยค่ะ ใครที่สนใจนะคะ อยากได้อยากสั่งซื้ออยากหน้าฉ่ำเหมือนน้องฟ้านะคะ สามารถนะคะสั่งซื้อได้ที่ partner ของ The Icon Group นะคะ ทุกคนค่ะเขามีอยู่ทั่วประเทศเลย